หนึ่งสองสามเจอดาวยุ ไม่เราเรา
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชีสถาน
วันนี้พามาดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปเพลงสกัดดาวยั่วในเวอร์ชันติดแกรมจากคุณมัชวาซาวกันครับ โดยเราเริ่มถ่ายกันเวลาประมาณสี่โมงครึ่งครับผม เริ่มที่คุณแม่กับคุณยายเลย
อะไรหรออะไรเงี้ย
ฮะ
มาพักนี้มันเริ่มเอา
ไป
มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคุณแม่กับคุณยายกำลังซุบซิบเมาส์มอยอะไรกันอยู่ครับ
ทำสายยายนะแม่ไป เออถูกแล้วโอเคแล้ว
You know you love me X O X O Gossip Girl เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อย มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคน
เจอบางคนจ้องจะเอาสร้อย
คุณแม่จะถือว่าเป็นมือใหม่กว่าคุณยายนะครับ ก็เลยจะมีความตื่นกล้อง แต่สุดท้ายผลที่ออกมาก็ดีไม่แพ้คุณยายเลยครับ
เออเนี่ยจากอกเลยโอ้โห เออถูกแล้วถูกแล้ว
รอบข้างจะมีน้องๆเด็กซอกกาวรุ่นเล็กของเรา มานั่งรอถ่ายต่อ แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายคุณแม่ด้วยครับ
พักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่
จะจบแล้วแม่เที่ยวในผับขอลูกปับชีเริ่มมา
ทอดสะพานกันหน้าละห้อย
จะจบแล้วแม่ สองมาโอ้โห มือนี้แม่เอามือไหนขึ้นเพื่อขนาดจะจบแล้วแม่
ใช่ซอยที่บ้าน
เออใช่ซอย
เล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่ เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับ พอลุกปั๊บชีเริ่มมาอ่อย ทอดสะพานกันน่าละห้อย แล้วในใจจ้องจะมาซอยเอาแฟนฉันไปใช้สร้อยที่เบอร์ Oh my freaking god
เดินทางมาถึงคิวถ่ายทำของเด็กๆบ้างครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั่งหาวนั่งรอมานาน
เฮ้ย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 ไปไปไปมึงมึงแอบฟังแอบฟัง
Oh my freaking god really? Yeah, what should we do now? งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังตัวเช็คต่างๆใช้มาตรการใช้มาตรการ
ผ่านจากตรงเมื่อกี้มา ต่อไปจะเป็นท่อนที่เด็กๆจะต้องเต้นครับผม ตอนนี้น้องๆก็กำลังเริ่มซ้อมเต้นกันอยู่ ซึ่งในช่วงนี้เพลงนี้ผ่านหน้าฟีดบ่อยมากครับ น้องๆเลยพอเต้นได้กันประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
อ่ะเอ็มเออ หนึ่งสองไป สกัดให้มัน ถูกแล้ว ยัวต้องรีบสกัดให้มันให้มัน
เสียงแบบดังไปฉันอะ แล้วมันอัดโต๊ะเออ เอาผีอาย
จนถึงตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ แต่นักแสดงของเราก็เก่งทุกคน ตั้งใจถ่ายไม่มีบ่นทำให้ตอนนี้คลิปก็เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วครับ
เหนื่อยปวดแขนค่ะ อะไรอ่ะ
ใช้มาตรการใช้มาตรการ ใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
เดินทางมาถึงการถ่ายทำท่อนฮุกแรกของเพลงที่จะแสดงโดยน้องๆ DEKSORKRAO Gen หนึ่งครับจำน้องๆกันได้ใช่ไหมครับ
Hit you with that do do do. Let's kill this love.
หนึ่งสองสามเจอดาวยั่ว ไม่เราเราขอว่ายั่วเอายั่วเลยกันยั่วเลยแล้วกันยั่วต้องรีบกัด ขอเอียงแรงๆนะทุกคนมันทำได้อยู่แล้วถ้าพร้อม หนึ่งสองสามยั่วต้องรีบสกัดให้มัน
เรียกได้ว่าต่อให้จะโตขึ้นกันแค่ไหนแต่ inner ยังแรงไม่มีตกเลยครับตอนนี้ผมกำลังเก็บภาพ close up ของแต่ละคนเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการตัดต่อมากที่สุดครับ
จะจบแล้วได้แค่นิดเดียวนิดเดียว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยัง หนึ่งสองไป ปับโอเคอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ปับเอาไปทั้งสองสามปัง ดี จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชี้สถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอบหน้ากลับไปเจอดาวยั่วต้องรีบ
หลังจากถ่ายในส่วนของท่าเต้นกันเสร็จแล้วก็มาเก็บการ lip sync ร้องเพลงโพสท่าสวยๆกันนิดหน่อยครับ อย่างที่ผมบอกน้องๆไปครับว่าตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วแต่หลังจากมานั่งเช็ค footage ดูกลัวว่าภาพที่ออกมาจะยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์ครับก็เลยขอถ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆนะครับทุกคนคลิปนี้เราใช้เวลาในการถ่ายทำประมาณสองชั่วโมงครับแต่ขั้นตอนต่อไปก็คือ ถึงเวลาของการตัดต่อแล้วครับทุกคน โดยคลิปนี้ผมใช้เวลาในการตัดต่อประมาณแปดชั่วโมงนะครับสรุปแล้วรวมทั้งถ่ายและตัดต่อเราใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงจึงออกมาเป็นคลิปสกัดดาวยั่วที่ปล่อยให้ทุกคนได้ดูไปก่อนหน้านี้ครับใครยังไม่ได้ดูสามารถตามไปดูกันได้เลยนะครับและสุดท้ายหวังว่าทุกคนจะชอบทุกๆผลงานของเรานะครับพวกเราตั้งใจทำมันมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดเสีย After hours